Fox Drive อี พี ล่าสุดครับ จะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่จำไม่ค่อยแม่นนะฮะ แต่เท่านับนับแล้วน่าจะเป็น อี พี ที่ หกสิบสี่ วันนี้เราผมได้รถยนต์ ทรง Sportback ครับเขาเรียกว่าทรงหลังคาลาด เป็นรถลักษณะที่เหมือนรถคูเป้ แต่เป็นรถซาลูน สี่ ประตู ทรง Executive ที่ถือว่าฮอตฮิตแล้วก็แฟนๆ หลายคนก็ถามถึงเพราะว่า ทรงลักษณะแบบ Sportback เนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นที่สนใจของคนเล่นรถมาก มันคือ Audi ชื่อยาวนิดนึงครับ A7 Sportback 55 TFSI quattro S line โอ้โห โชคดีครับที่ผมยังพูดชื่อมันไม่ผิดชื่อมันยาวมาก ไปดูนะครับว่าวันนี้ เอ เจ็ด คันนี้มันจะขับได้มันและคุ้มค่ากับแพ็กเกจในราคา ห้าล้านสามแสนเก้า แค่ไหน วันนี้มีคำตอบครับ Audi เอ เจ็ด เนี่ยมาพร้อมกับ เขาเรียกว่าเป็นรุ่นนำเข้าทั้งคันก็เรียกว่า ซี บี ยู นะฮะ ตรงนี้เนี่ยเท่าที่กดราคาแล้วใส่ออปชันมาพอประมาณเต็มพิกัดแล้วเนี่ย ยังไงราคาเนี่ยก็คือทะลุ ห้า ล้านแน่นอนครับ เลยเป็น รถคันเดียวใน segment ครับ ที่เทียบกับคู่แข่งอีก สอง ค่ายคือ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Premium กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู หก จี ที นะฮะ มันเลยทำให้ราคามันโด่งกว่าคู่แข่งไปพอสมควรครับ เพราะว่าอย่าง ซี แอล เอส เนี่ยยิ่งตอนนี้มาทำเขาเรียกว่าประกอบในประเทศด้วยเลยเนี่ย ราคานี้หล่นลงมาแบบสะเทือนเนี่ยหลายคนก็มองว่าโห Audi ไม่น่าไปรอดครับ เพราะว่ามันเหลืออยู่แค่ สี่ล้านสามแสนเก้า ส่วน บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยก็มาในแพ็กเกจที่ถือว่ากลางๆ หน้าตาแล้วก็สมรรถนะนี่ก็ถือว่ากลางๆ แต่ราคายังทำออกมายังพอคบหาได้ครับ อยู่ที่ สี่ล้านหก กว่าๆ แต่เจ้านี่ครับ มาเต็มครับ เพราะว่านำเข้าทั้งคัน ยังไงเจอภาษีหนีไม่รอดครับ ห้าล้านสามแสนเก้า วันนี้เรามาดูเลยว่า ห้าล้านสามแสนเก้า เขาให้อะไรมาบ้างแล้ว ขับดีแค่ไหน สวยขนาดไหน เดี๋ยวมีคำตอบครับ เบื้องต้นเลยเนี่ยก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี หก เครื่องยนต์เบนซิน วี หก สามพัน เทอร์โบ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Mild Hybrid แบบ สี่สิบแปด โวลต์ ทำให้พละกำลังรวมเนี่ยของเขาเนี่ยมาถึง สามร้อยสี่สิบ แรงม้าครับ เรียกได้ว่าเยอะและโดดเด่นที่สุดในคู่แข่งทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ แรงม้าเนี่ยมาที่รอบเครื่องเท่าไหร่ ที่ ห้าพัน รอบครับ เร่งได้ยาวตามสไตล์เครื่องเบนซิน ถึง หกพันสี่ร้อย รอบต่อนาที เขาเรียกว่าอารมณ์รถสปอร์ตดีๆนี่เอง ในคราบนักธุรกิจ แรงบิดเนี่ยโหเขาเรียกว่าสะใจวัยรุ่นครับ มาที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะครับ สูงสุด มีเขาเรียกว่าแตะมาให้ใช้ตั้งแต่รอบต่ำมากๆ เพียง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ รอบ ไล่ยาวไปจนถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ถือว่าเป็นแรงบิดที่ถือว่าฟื้บดึงดึงและค่อนข้างยาวครับ จนถึง สี่พันห้าร้อย รอบเนี่ยฮะความรู้สึก และด้วยระบบอ่า Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยเขาเรียกว่ามาเติมเต็มในจังหวะที่ช่วงเทอร์โบเนี่ยยังไม่kick in เข้ามา จะทำให้ response ของคันเร่งเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเทอร์โบเนี่ยมีอาการ lag น้อยครับ จริงๆอ่ะโดยผู้ผลิตเนี่ยเขาเคลมว่า no zero turbo lag แต่เท่าที่ผมขับเนี่ยอันนี้ตอบตามตรงครับว่ายังมีจังหวะรอของคันเร่งอยู่บ้าง แต่ถือว่าการทำงานของไอตัว Mild Hybrid เนี่ยช่วยให้เติมเต็มในเรื่องของเนี่ยฮะบางครั้งเราถอนคันเร่งปุ๊บแล้วเรากดคันเร่งเติมไปเนี่ย เราก็รู้สึกว่ารถเนี่ยพุ่งทะยานไปข้างหน้าตามเท้า แต่ยังไม่ถึงขนาดว่าไม่มีอาการ turbo lag แต่ก็ถือว่าใช้ได้ก็ถ้าไม่มีระบบ Mild Hybrid เนี่ยน่าจะลำบาก ดีขึ้นเยอะครับ ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ Dual Clutch เจ็ด Speed นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ส่วนตัวผมถ้าอ่านข้อมูลตามแคตตาล็อกที่ได้จากทาง Audi Thailand ต้องขอ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเขียนว่าระบบเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด Speed S-Tronic นะฮะ มันทำให้เกิดความสับสน เพราะว่าคำว่าอัตโนมัติคนส่วนใหญ่ก็จะไปคิดว่ามันเป็นเกียร์แบบมี torque converter อัตโนมัติ แบบนั้นก็เลยทำให้เกิดเขาเรียกว่าการสับสนในการสื่อสารได้ เพราะว่าเอาตรงๆ Dual Clutch คุณพูดไปเลยว่า Dual Clutch ฮะมันง่ายกว่าเยอะ เนี่ยฮะมาพร้อมแหวกแนวกับเพื่อน เพราะว่าการ setup ของ เอ เจ็ด เนี่ย เข้าใจเลยว่าทาง Audi เนี่ยเขาอยากจะ setup ให้รถเนี่ยเป็นการขับขี่ที่ให้อารมณ์สปอร์ตแอบแฝง เป็นหนึ่งเดียวในคู่แข่งครับ จาก สาม คันทั้งหมดที่ใช้เกียร์ Dual Clutch เจ็ด Speed ครับ เพราะว่านอกนั้นเขาใช้ Automatic เก้า Speed ใน Benz แล้วก็ Automatic แปด Speed ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู ข้อดีข้อเสียมันมีแตกต่างกันแน่นอน Dual Clutch เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยเขาเรียกว่าความ linear ในการเปลี่ยนเกียร์ความ smooth ในการตัดต่อของแต่ละเกียร์ในแต่ละจังหวะเนี่ยยังไงก็อาจจะสู้เกียร์ออโต้ไม่ได้ แต่สิ่งที่ได้กลับมาเรารู้ๆกันอยู่แล้วครับว่าเกียร์ Dual Clutch มันเหมาะกับขาซิ่ง คือเปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วสายฟ้าแลบครับ เร็วกว่าเกียร์ automatic แน่นอน ซึ่งใส่อยู่ใน เอ เจ็ด Sportback คันนี้ครับสำหรับคนที่มองว่าชอบอารมณ์การเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็ว ฉับพลัน Response แบบสปอร์ตเนี่ยลองเล่นเกียร์เองดูก็สวิตช์เกียร์ลงมาเนี่ยผม shift down ก็เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็ว แต่ขอตินิดนึงคือมันเป็น feeling แบบ ไม่ถึงขนาดว่าเป็น Dual Clutch แบบที่อยู่ในรถสปอร์ตดีๆ อย่างอย่าง ที ที เอส หรืออย่างในตระกูลอื่นๆของ Audi นะฮะเพราะว่าเชื่อว่า Dual Clutch ตัวนี้ยังเป็น Dual Clutch ที่ tuning ซอฟต์แวร์มาลักษณะแบบให้อารมณ์การขับขี่ที่ละมุนละไมและมีความเนียนในการตัดต่อเกียร์พอสมควรฮะเป็น Dual Clutch แบบเปลี่ยนเกียร์เร็วแบบนุ่มๆนะฮะ มาดูเรื่องระบบขับเคลื่อนกันบ้างก็อย่างที่บอกครับ ส่งกำลังด้วยเกียร์ dual clutch มาสู่ล้อทั้งสี่ฮะก็น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในตลาดเหมือนกัน ถ้าเทียบกับอีก สอง คัน ก็คือมันเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ quattro ครับ เลื่องชื่อลือชาของ Audi เขาอยู่แล้ว เพราะว่าระบบเนี่ยจะใช้ระบบสมองกลเข้าควบคุม แล้วก็แบ่งสรรแรงขับเนี่ยไปสู่ล้อทั้ง สี่ ในภาวะการที่แตกต่างกัน distribute ไปที่ล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามสภาวะการ ในกรณีที่แบบเข้าโค้ง หรือว่าเราพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูง ถ้าในกรณีปกติเนี่ยแรงขับจะถูกส่งไปที่ล้อหลังมากกว่าล้อหน้าครับ แต่ในส่วนในภาวะที่เวลาเข้าโค้ง หรือภาวะฝนตกหรืออะไรอย่างนี้ ระบบก็จะ distribute เขาเรียกว่ากระจายแรงขับเนี่ยไปสู่ล้อทั้งสี่เนี่ยในภาวะการที่ทำให้เกิดแรงยึดเกาะที่ดีที่สุดครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความชาญฉลาดของระบบ quattro นะฮะ Feeling ของพวงมาลัยเป็นยังไงบ้าง สไตล์ Audi ครับ อย่างที่ผมเคยขับตัว Audi ที ที ไปแล้ว Audi เนี่ยจะเป็นการเซตพวงมาลัยที่ค่อนข้างเบาครับ คือสัมผัสที่เวลาเรากระโดดเข้ามานั่งขับเลยเนี่ย จะมีความแตกต่างกับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Benz ชัดเจนในเรื่องของความเบาในการบังคับควบคุม แต่มันไม่ถึงขนาดว่าไม่สื่อสารหรือไม่ connect กับเรา หรือเราไม่รู้ความเป็นไปของล้อหน้านะฮะมันก็คือสัมผัสได้แต่เป็นความสัมผัสที่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่เขาเรียกว่าไม่ connect กับรถมากนักสำหรับคนที่เป็น pure driver เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ย Audi ยังทำได้ไม่ดีนะ แต่ถ้ามองในโลกของคนใช้งานนะฮะถ้าไม่ได้ว่าเป็นพวกนักขับทดสอบอย่างผมหรือหลายๆคนที่ชอบขับรถมากๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ว่ามันทำผิดอะไรพวงมาลัยแบบนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับคนปกติที่เขาใช้งานกัน เบาแรงแม่นยำควบคุมได้ให้ความมั่นใจในการขับขี่ และที่สำคัญพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับน้ำหนักได้ เพียงคุณเข้าไปในโหมด Drive Select ของ Audi นะฮะ กดสวิตช์เข้าไปหน้าจอ คุณสามารถปรับน้ำหนักพวงมาลัยได้เนี่ยถึง สาม แบบ แบบสบาย แบบปานกลาง แล้วก็แบบดุดันครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดดุดันสุดก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้มีน้ำหนัก เขาเรียกว่าตึงเครียดเหมือนกับอีก อย่างอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู หรืออย่างทาง Mercedes-Benz คือ Audi เนี่ยเขามาพวงมาลัยเนี่ยเขาจูนให้ลักษณะว่าขับแล้วดูกลางๆ ก็ถือว่าสอบผ่านครับ ไม่ไม่ได้ย่ำแย่ แต่ถ้าคนที่เป็นเขาเรียกว่าคนบ้าขับรถจริงๆเนี่ยอาจจะมองว่ายังอยากได้พวงมาลัยที่มีความรู้สึก connect กว่านี้ แล้วก็มีน้ำหนักตัวที่รู้สึกตึงมือมากกว่านี้ ที่สำคัญเนี่ยประสบการณ์ขับขี่ เอ เจ็ด คันนี้ครั้งแรกที่เข้ามาสัมผัสได้ชัดเจนในเรื่องของ ความนุ่มนวลนั่งสบาย พุ่งทะยานไปข้างหน้าแบบไหลลื่นไหลปรื๊ดเลยจะรู้สึกว่ามัน เซ็ตช่วงล่างมาดีมากแล้วก็เครื่องยนต์ให้ความกระชุ่มกระชวยในการทำงานที่ดีมาก พอมาพูดถึงเรื่องการยึดเกาะถนนต้องขอพูดถึงเรื่องช่วงล่างนิดนึงช่วงล่างของ เอ เจ็ด Sportback เนี่ยไม่ใช่เป็นช่วงล่างถุงลมและก็ไม่ใช่ช่วงล่าง Adaptive นะฮะอันนี้ขอบอกตรงๆตรงนี้เลยก็คือมันเป็นช่วงล่าง setup ตายตัวแบบ โช้คอัพและสปริงที่ Audi เขาติด option มาเรียกว่าแบบ Sport Suspension ก็คือเป็นช่วงล่างที่ เลือกโช้คอัพแล้วก็ rate สปริงค่า K เนี่ยให้มีความแข็งแล้วก็ความพอดีในการขับขี่ที่นุ่มนวลแต่ให้การยึดเกาะสูงและถือว่าเป็นช่วงล่างที่ setup มาดีมากครับเพราะว่าลองขับเร็วๆยิงโค้ง ต่างๆอะไรแล้วเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ารถมีอาการเกาะถนนมาก เนี่ยเจอโค้งเจออะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับใส่เข้าไปเลยทั้งๆที่ เป็นรถที่มี ขนาดยาวและใหญ่ สไตล์ผู้ผู้บริหารเนี่ยก็ถือว่าขับได้ดีมากเลย มาดูกันเรื่องงานดีไซน์กันบ้างเพราะว่าถือเอาในนี้ขอบอกตรงๆว่ามันเป็นเรื่องเป็นจุดเด่น ของรถคันนี้เลยก็ว่าได้ เอ เจ็ด เนี่ยโดดเด่นกว่าเพื่อนทั้งสองคันเลยถ้าเทียบกับ Benz ตัว ซี แอล เอส แล้วก็ตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู หก จี ที หก จี ที เนี่ยในส่วนตัวผมผมมองว่าพยายามจะทำตัวเหมือนเป็นรถ Sport Hatch แต่มันมีความไม่ลงตัวอยู่หลายด้านคือความเทอะทะของบั้นท้ายความเทอะทะของรูปทรงโดยรวม ดูแล้วรู้สึกว่าอืมมัน มันไม่น่าจะใช่รถ เอ่อเขาเรียกว่าไงทรง Sport Hatch เลยซึ่งมันมีรูปทรงที่เรียกได้ว่าประหลาดมากกว่าแต่ส่วน ซี แอล เอส เนี่ยเป็นยังไงสวยครับผมถือว่า ซี แอล เอส Benz เนี่ยทำออกมาได้ดีมากโดยเฉพาะ generation นี้สวยจริงๆไม่ได้มีข้อติอะไร แต่พอมาเจออันตัว Audi เอ เจ็ด เนี่ย Sport Hatch เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหมัน สวยที่สุดครับในบรรดาทั้งสามคันอันนี้ต้องยกให้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปทรงของอ่าโดยรวม silhouette ของตัวรถเนี่ยที่ทำออกมาได้ดีเยี่ยมมาก แล้วก็เส้นสายที่คมคายของการออกแบบ body ที่เขาเรียกว่าผมไม่แน่ใจว่ามันใช้เทคโนโลยีเดียวกับตัวเบนลี่หรือเปล่าที่ใช้เทคโนโลยี Superforming ในการรีด ผิวโลหะของตัวรถเนี่ยออกมาได้คมเส้น shoulder line เส้น เขาเรียกว่าสะโพก ฝากระโปรงหน้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยถือว่าแบบออกแบบมาได้งดงามแล้วก็มีความคมของเส้นสายชัดเจนครับ ไฟหน้าเนี่ยก็คือให้มาแบบไม่กักก็คือเป็น Matrix แอล อี ดี ที่ส่องสว่างได้ไกลแถมเขาเรียกว่ามี Light Animation ก็คือตอนคุณเปิด เปิดไฟหน้าปุ๊บครั้งแรกปุ๊บเนี่ยไฟจะทำการเขาเรียกว่ามีการเคลื่อนไหว ให้ดูมีกิมมิคครับสวยงามซึ่งเป็นลูกเล่นที่ถือว่า มันใส่ใจในรายละเอียดที่มองว่า Audi นี่เป็นรถที่พิเศษ รวมถึงทีเด็ดสุดๆ ก็คือไฟท้าย Stripe ที่เป็นแบบเส้นยาวเหยียดขวาจรดซ้ายที่ถือว่าโหให้อารมณ์เหมือนไฟท้าย Porsche เก้าเก้าสอง เลย ตรงนี้ส่วนตัวผมก็ชอบมากๆอีก เพราะว่าในราคาเอาเรียกว่าในราคาเท่านี้คุณก็ได้อารมณ์ประมาณ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง เหมือนกัน ไฟท้ายมันสวยมากๆครับ โดยเฉพาะเวลาคุณวิ่งเนี่ย daylight มันขึ้นเนี่ย มันอธิบายไม่ถูกคุณต้องมาดูด้วยตัวเองครับมันสวยมากๆ ถ้าเห็น เอ เจ็ด วิ่งอยู่บนถนนผมเชื่อเลยว่ายังไงคุณก็ต้องมองมัน ส่วนมาดูด้านการตกแต่งภายในบ้าง การตกแต่งภายในของ เอ เจ็ด เนี่ย เอาตรงๆตรงนี้ถ้ามี ห้า ดาว หรือมีมากกว่า ห้า ดาวเนี่ยผมให้ใส่ไปเต็มเลย คือการออกแบบภายในเนี่ยถือว่าอลังการแล้วก็เปิดมิติใหม่ๆให้กับวงการออกแบบรถเลยก็ว่าได้ครับ สวยมากครับ ผมว่า Panamera เข้ามานั่งใน Panamera แล้วก็ยังรู้สึกว่ารถคันนี้นี่สวยไม่แพ้เลย โดดเด่นแล้วก็เท่มากๆกับหน้าจอเขาเรียกว่ามีทั้งหมดอยู่ สาม ชุดนะฮะ เริ่มจากหน้าจอกลางที่เขาเรียกว่า Virtual Cockpit เนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้วครับ แสดงผลด้วยกราฟิก High Resolution ที่สวยงามมาก ก็จะแบ่งเป็นมาตรวัดรอบเครื่องนะฮะ แล้วก็มาตรวัดความเร็ว ตรงกลางเนี่ยก็จะบอกพวกข้อมูลอะไรต่างๆ เบ็ดเสร็จมาหมด คุณสามารถ control ได้ คุณจะเลือก sub menu เป็นอะไรก็ได้ ก็เรียกได้ว่า Audi เนี่ย introduce ตัว virtual cockpit ที่เป็น Digital Instrument Cluster เนี่ยก่อนใครในตลาดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอย่าง Benz และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เพิ่งมาปรับเป็น fully digital เมื่อไม่นานนี้เอง มาถัดมาที่ตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าจอ เอ็ม เอ็ม ไอ นะฮะ ก็คือเป็นระบบควบคุมความบันเทิง infotainment ทั้งหมด มีขนาดใหญ่ถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ เหมือนเดิมครับ High Resolution แต่สัมผัสในการควบคุมเนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบต้องกดไปเน้นกดไปลึกๆ กดไปหนักๆ นิดนึง คืออาจจะไม่ได้เป็น touch screen แบบลักษณะเหมือนแท็บเล็ตเหมือน iPad หรืออะไรที่คุณแตะนิ้วแล้วมันก็ไป เนี่ยฮะ จังหวะกดก็จะมีเสียง จึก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 นิดนึงก็คือเป็นการ touch screen แบบค่อนข้างต้องลงน้ำหนักนิ้ว แต่ก็ควบคุมได้ง่ายครับ แสดงผลออกมาเป็นภาพสวยงามทุกอย่างให้มาครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับระบบ iOS หรือว่าจะเป็น Android สามารถเชื่อมต่อและดึงภาพขึ้นสกรีนได้สบายๆ แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อที่ง่ายต่อการควบคุมครับ ชอบมาก ส่วนจอที่ สาม สุดท้ายที่ลำดับสุดท้ายนี่ถัดลงมาด้านล่างเนี่ย สวยมากก็คือเป็นจอที่ไว้ควบคุมพวกแอร์หรือระบบปรับอากาศ ระบบ ventilation ภายในรถ ซึ่งเป็นจอขนาด แปดจุดหก นิ้วครับ resolution เนี่ยก็เท่าๆกันหมดสวยงามมากครับ คือมันไม่เคยเห็นรถคันใดในตลาดเลยที่ออกแบบแบบนี้ก็ถือว่าสวย อย่างวัสดุภายในตกแต่งภายในห้องโดยสารเนี่ยต้องถือว่าต้องยกเครดิตให้ Audi เขาครับ เพราะว่าเขาทำดีมาตั้งแต่สมัยไหนแบบตั้งแต่นานแล้วอะเท่าที่ผมจำได้ เพราะครอบครัวผมก็เคยใช้รถ Audi เหมือนกัน คือ Audi เนี่ยเนี่ยอย่างวัสดุดีๆอย่างพวกนี้เขาไม่มีกักมาเลยครับ อย่างอลูมิเนียมที่ใช้ในการตกแต่งเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมแท้ๆเนี่ยฮะสวยงามมาก คือให้มาแบบ High Quality มากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะพวก detail ต่างๆ เช่นสวิตช์เปิดปิดพวกกระจกเนี่ยฮะก็ยัง ใส่ใจว่ามันเป็นอลูอลูมิเนียมนะไม่ใช่พลาสติกชุบ ชุบพวกโครเมียมอะไรฮะเนี่ยสวยงามมากคอนโซลกลางเป็น matte อลูมิเนียมก็คือแบบ แบบด้านแบบทำ texture ผิวสวยงาม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นหนังโวคาโวคาน่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ มันเป็นตัวนำเข้าก็เลยใช้เกรดหนังเนี่ยเป็นหนังโวคาน่าที่เบาะคู่หน้าครับ ซึ่งตรงนี้เป็น high spec แล้วก็นั่งได้รู้สึกว่า โดยเฉพาะคนที่ใส่กางเกงขาสั้นขับรถอย่างผมเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าลองเอาหนังตัวเองเนี่ยหนังขาตัวเองเนี่ยถูกับหนังเบาะเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าหนังที่เขาให้มา grain มัน smooth แค่ไหน หลายคนที่ใส่กางเกงยีนหรือใส่กางเกงขายาวคงไม่ได้สัมผัสนะฮะอันนี้ตัวผมเนี่ยบอกได้เลยว่าหนังมัน smooth grain มากเนี่ยฮะนุ่มนวลสัมผัสดีมาก รวมไปถึงออปชันที่เขาให้มาเนี่ยก็เต็มพิกัด อย่างตัวนี้ก็ได้พวงมาลัยแบบ สาม ก้านท้ายตัดแบบ เป็นแบบ S line Multifunction สวยครับ อารมณ์ก็น้องๆ การออกแบบเนี่ยได้ ดี เอ็น เอ มาจาก Volkswagen Group ก็คือเหมือนคล้ายๆกับพวก Porsche ประมาณนั้นเลย แต่เพียงแค่เป็นทรง hexagon เป็นแบบแปดเหลี่ยมหกเหลี่ยมว่าไป ส่วนได้มาอีกสุดๆอีกก็คือให้มาไม่กักอีกก็คือเครื่องเสียง Bang and Olufsen ครับ ก็คือตัว High Fidelity คนที่เล่นเครื่องเสียงรู้ดีอยู่แล้วว่า เจ้านี้เนี่ยคือเขาโดดเด่นเรื่องอะไร หนึ่ง ดีไซน์ สอง เสียงกลางที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็หาตัวกินยากครับ เสียง vocal เสียงคนร้องเนี่ยเท่าที่ฟังแล้ว โอ้โห ถือว่า ว้าวมากครับ แต่เสียงเบสอาจจะไม่ใช่หนักหน่วง เพราะว่าไม่ใช่ทางของ Bang and Olufsen ฮะ นี่ก็ให้มาเยอะๆอีกอ๋อข้อมูลก็คือ กำลังขับถึง เจ็ดร้อยห้า วัตต์ครับ พร้อมลำโพง สิบหก ตัวรอบทิศทางในรถครับ พอสะใจไหมล่ะครับ สังเกตนะครับว่ากราฟิกเนี่ยจะเป็นแบบ real time นะครับ ตอนนี้เราถอยรถครับ แล้วเปิดแบบกล้องแบบมุมมองแบบ สาม มิติ สาม ดี ครับ โอ้เจ๋งมากครับเนี่ยฮะเราเห็นแล้วครับมี ทีมงานเราคนหนึ่งฮะตัวเล็กๆอยู่หน้า เนี่ยก็จะเห็นนะครับ เนี่ยเห็นหมดเลยครับ มีประโยชน์มากครับ ประมาณว่าข้างหลังข้างมุมมองจุดอับตาแบบมุมต่ำเนี่ยเรามองไม่เห็นอยู่แล้วครับ สามารถจะเห็นได้เลยว่าเอ้ยเรากำลังจะเหยียบอะไรหรือเปล่า จะทับอะไรหรือเปล่า หมดปัญหาขับรถแล้วก็เหยียบเด็กครับ ที่เคยมีข่าวเป็นคลิปเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากๆเลย เนี่ยครับเราก็จะเห็นเลยนะครับว่ามีเด็กนั่งอยู่ท้ายรถหรืออะไรยังไงเราไม่ต้องกลัวครับ เนี่ยเราเห็นหมดเลยครับว่ามีเด็ก นั่งอยู่หรือจะยังไงเราสามารถเห็นได้รอบด้านครับ แล้วก็ปลอดภัยครับ เหมือนไม่เป็นอย่างที่เป็นข่าวว่าถอยถอยรถชนเด็กเหยียบเด็กอะไรเงี้ยไม่มีฮะ ตอนนี้เรามาดูเรื่องอัตราเร่งกันบ้างครับ ตอนนี้ถนนพอที่จะโล่งอัดได้นี่ฮะโค้งกว้างๆยาวๆ feel ของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยรู้แล้วล้อมัน ให้ความเสี่ยงในการยึดเกาะถนนมากเนี่ยเกียร์ dual clutch ทำงานของหน้าที่ของมันได้ดีครับ อัตราเร่งเนี่ยศูนย์หนึ่งร้อยเนี่ย ห้าจุดสาม วินาทีเท่านั้นนะครับ แบกภาระรถที่มีน้ำหนักขนาดนี้วิ่งได้ขนาดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้ว top speed เนี่ยไปสุดที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือเอาตรงๆว่าช่วงล่างตัวนี้ มันสร้างความประทับใจในการขับขี่ตลอดวันวันนี้มากเลย เพราะว่า แม้ว่าผมอยากจะขับแบบกระโชกโฮกฮากหรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ย มันให้ความลงตัวในเรื่องของการนั่งสบายมาเป็นอันดับแรกเลยฮะ ส่วนเรื่อง การยึดเกาะถนนเนี่ยตรงนี้สอบผ่านสบายๆ ตัวผมไม่ได้รู้สึกเลยว่าตัวรถมีมีอาการโยน มีอาการเข้าโค้งหนักๆ แล้วรถมีการเอียงตัวเอนตัวซะจนหวาดเสียวหรืออะไรหรือเอาไม่อยู่ไงไม่มีเลย ซึ่งมันมักจะเป็น character ที่ตอบกลับมาด้วยว่า ช่วงล่างต้องแข็งกระด้าง เหมือนอย่างที่เคยขับรถ High Performance รุ่นต่างๆอะไรก็ตาม แต่ เอ เจ็ด เนี่ยต้องตบมือครับ เพราะว่าช่วงล่างตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นแบบ Adaptive นะ ไม่ได้แบบมาปรับตัวตอนเวลาผมขับเบาๆ มันก็จะโช้คนุ่ม ตอนขับซิ่งก็ทำตัวเป็นโช้คแข็งเปล่า มันตายตัว มันเป็นโช้คและสปริงแบบตายตัวที่เซตมาจากโรงงานว่าตัวนี้มันเหมาะกับเครื่องยนต์ตัวนี้ ซึ่ง matching กันได้สุดยอดมากครับคืออันนี้ผมคะแนนช่วงล่างเนี่ยผมให้ไป ห้า ดาว แม้ว่าอาจจะมี นักทดสอบหรือหรือหรือยังไงหลายๆ คนอาจจะบอกว่าคันนี้อาจจะนั่งไม่สบาย ตรงนี้เท่าที่ผมลองนั่งแล้ว แล้วก็ วิเคราะห์และพิจารณาด้วยตัวเองรวมถึงเสียงโหวตของทีมงาน foc Drive นะฮะมีความรู้สึกเลยว่าคันนี้เนี่ยช่วงล่างดีมากที่สุดคันหนึ่งเท่าที่เคยขับรถสปอร์ตซีดานรูปทรงยาวๆสี่ประตูนั่งใหญ่ๆแบบนี้นะฮะถือว่ายอดเยี่ยมมาก ส่วนเรื่องที่มีข่าวมาว่าตัว เอ เจ็ด เนี่ยจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่จะนำเข้ามาขายแล้วก็เป็นสเปคที่ทำมาเพื่อตลาดเมืองไทยโดยเฉพาะก็คือจะเป็นรุ่น สี่สิบห้า TFSI นะฮะที่จะเป็นตัวที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน เทอร์โบ แล้วก็ใช้ระบบ Mild Hybrid เช่นกัน แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ตัวนั้นเนี่ยคาดว่าจะมาทำในราคาที่ต่ำกว่าตัวนี้ถึง หนึ่ง ล้านบาทเลยนะครับ ก็คือประมาณ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท เรียกได้ว่าเอามาชกกับ ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Premium เลย เพราะราคาเท่ากันเป๊ะ แต่ถามว่ายังไงเท่าที่ผมศึกษาในสเปคแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆว่าถ้าเทียบกับคันนี้เนี่ย ด้อยกว่าหลายๆเรื่องเลย หนึ่ง เครื่องยนต์ฮะรู้กันอยู่ครับต่างกัน ประมาณเกือบร้อยแรงม้าเลย ข้อ สอง ก็คือแพ็กเกจที่ยัดมาเนี่ยถือว่าให้มาไม่เต็ม เพราะว่าไม่ได้เป็น S line ครับ ดังนั้นคุณจะ expect หน้าตาว่ามันจะเหมือนตัว เอ เจ็ด คันนี้ที่เป็น S line เนี่ยไม่มีทางครับ ล้อก็จะเล็กลง กันชนหน้ากันชนหลังก็จะไม่ได้หล่อขนาดนี้ ภายในในการ trim ตกแต่งทุกสิ่งอย่างก็จะไม่ได้เป็น S line ครับ แล้วก็รวมไปถึงฟีเจอร์และช่วงล่าง การ set up อะไรต่างๆเนี่ยแชสซีก็จะ set up มาแบบ soft มากขึ้นไม่ใช่พร้อมที่จะลุยซิ่งได้เหมือนอย่างตัว เอ เจ็ด ห้าสิบห้า TFSI คันนี้ ดังนั้นเนี่ยก็รู้ไว้เลยว่าถึงแม้ว่าจะได้ body สวยๆไปแต่หลายอย่างเนี่ยถูกลดทอนไปเยอะ ถ้าเลือก จะเอาให้สุดก็ต้องรุ่น ห้าสิบห้า TFSI คันนี้ครับ มาสรุปกันตอนท้ายเลยครับ ก็ หลังจากที่ได้ขับแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนตัวผมเนี่ย ประทับใจรถคันนี้มากๆคือ เอ เจ็ด เนี่ยคือทั้งเรื่องของสมรรถนะเรื่องของเครื่องยนต์ ซึ่งให้พลังแรงในการขับเคลื่อนที่ยอดเยี่ยม พุ่งทะยานไปข้างหน้าแบบเขาเรียกว่าผมไม่มีข้อกังขาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์เลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องระบบเกียร์และช่วงล่าง ระบบเกียร์เนี่ยก็เป็น dual clutch ที่ทำตัวดีครับ เปลี่ยนเกียร์ได้เร็ว แต่ไม่ใช่เป็นแนวแบบสปอร์ตซะจนใช้งานทุกวี่ทุกวันไม่ได้ แม้กระทั่งในช่วงความเร็วต่ำเนี่ยผมแปลกใจมากว่า dual clutch ตัวนี้เนี่ยทำตัวดีมากคือสามารถ เปลี่ยนเกียร์ได้ smooth แล้วก็ไม่มีอาการที่จะไประหว่างเกียร์ต่ำหรือเกียร์สูง แล้วมีอาการลังเล แล้วจะเกิดอาการ jerk เหมือนที่เคย รู้สึกกับเกียร์ dual clutch พวกรุ่นอื่นนะฮะก็ถือว่าทำได้ดีมาก รวมถึงช่วงล่างเนี่ยมหัศจรรย์จริง ๆ คือจูนช่วงล่างมานั่งสบายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แม้ว่าจะขับเร็ว เจอถนนที่แบบว่าเต็มไปด้วยถนนที่มันไม่ราบเรียบถนนแย่ๆ มันดูดซับแรงกระแทกได้ดีทั้งๆที่ เป็นล้อและยางโปรไฟล์ขนาดยางแก้มเตี้ย ขอบแม็กที่ให้มาเนี่ยถึง ยี่สิบ นิ้ว ถือว่า <laughs> อันนี้มหัศจรรย์จริง ๆ เพราะว่าโดยปกติถ้ายางแก้มเตี้ย แล้วก็ล้อแม็กใหญ่ขนาดนี้เนี่ยสวมกับช่วงล่างสปอร์ตยังไงต้องรับมาเต็มๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสั่นสะเทือน เรื่องของความหยาบ แล้วก็เรื่องของความกระด้างในของระบบช่วงล่าง แต่ เอ เจ็ด ตัวเนี้ย มันมันมันทำได้ยังไงตรงนี้ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆฮะ แล้วรวมไปถึงถ้าเราอยากจะไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ย ต้องยอมรับว่า เอ เจ็ด ตัวนี้นี่มีจุดเด่น ที่เหนือกว่าคู่แข่งทั้งสองคันจะเทียบนะที่มาจากเยอรมันด้วยกัน ก็คือในเรื่องของดีไซน์ ถ้าในเรื่องดีไซน์เนี่ยผมยกให้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นที่หนึ่งเพราะถือว่าสวยแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมาก หาตัวเปรียบยากจริงครับ Audi เอ เจ็ด หากส่วนใหญ่แล้วคนเนี่ยถ้าจะตัดสินใจซื้อมองดูแล้วเนี่ยฟังดูห้าล้านสามเนี่ยโอ้โหทำไมมันแพงมากกว่าคู่แข่งมาก ตรงนี้คุณจะต้องเปิดใจนิดนึงเพราะว่าต้องอย่าลืมว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถนำเข้าทั้งคัน ถ้าเทียบกับคู่แข่งอีกสองค่ายเนี่ย ก็สองค่ายนั้นตอนนี้เนี่ยก็คือประกอบในประเทศและรวมถึงราคาที่ปรับรับได้ แต่มาตัว เอ เจ็ด เนี่ยต้องยอมรับว่าเรื่องภาษีนำเข้าเอ่ยอะไรเอ่ยมันทำให้ตัวรถคันนี้เนี่ยราคาสูงกว่าคู่แข่งแน่นอน แต่ถือว่าก็ไม่ได้แย่อะไร เพราะว่าออปชันที่ทาง Audi Thailand ยัดใส่เข้ามาให้เนี่ย ถือว่าคุ้มค่ามากครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น S line Package ก็คือ ตัวแต่งที่เป็นกันชนหน้าหลัง แล้วก็รวมสเกิร์ตรวมถึงการตกแต่งทั้งภายนอกภายในเนี่ยเป็นแบบสปอร์ตที่เรียกว่า S line ก็เปรียบเสมือนกับ เอ เอ็ม จี อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือให้มาครบครัน แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ทั้ง Drive Assist หรือระบบต่างๆ ที่เป็นลูกเล่นแพรวๆภายในรถเนี่ยยัดมาให้เต็มๆ แต่ราคาเนี่ยก็ยันสุดๆไว้แล้วที่ไม่เกินห้าล้านสาม ผมถือว่าเป็นทางเลือกที่หากคุณเนี่ยอยากจะเจออะไรใหม่ๆในชีวิตเนี่ยและคุณเปิดใจดูบ้างเนี่ยคุณก็จะได้พบกับคนใหม่ๆ อะไรใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เคยเจอ และเป็นสิ่งที่ ตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่ได้ไปพอสมควรครับ เอาไปเต็มๆครับ สี่ ดาวจาก Fox Drive ครับ